สบายดีค่ะ
คุณบอยรู้ใช่ไหมครับว่าเราจะถามอะไรเออเอาที่คุณบอยสะดวกตอบ
ค่ะ ว่าไงคะ
นั่นแหละ
สบายดีค่ะ
พลอยรู้ใช่ไหม
พลอยทราบดีค่ะพลอยทราบดี
เออเพราะหลายคนเป็นห่วงเราในช่วงที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
เรื่องแบบเออเรา ผอมลงด้วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคนก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะเกิดจากสาเหตุนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ก็ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะก็เดี๋ยว
เอาที่สะดวก
ทำไมเงี่ยหูฟังเลยล่ะ
เออ
<laughs> ก็ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะก็ตอนนี้ก็ก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
แล้วก็เลย
เล่นเอาช่วงที่ผ่านๆมาค่ะ แฟนๆ ก็ต่างเป็นห่วงพลอย เฌอมาลย์นะคะ หลังร่างกายเนี่ยซูบผอมไปหลายกิโล ล่าสุดพลอย เฌอมาลย์ก็ได้มาให้สัมภาษณ์สื่อถึงสถานะหัวใจกับแฟนหนุ่มนักร้องโต้ง ทูพี ที่หลายคนนั้นเป็นห่วง
สบายดีค่ะ
คุณบอยรู้ใช่ไหมครับว่าเราจะถามอะไรเออเอาที่คุณบอยสะดวกตอบ
ค่ะ ว่าไงคะ
นั่นแหละ
สบายดีค่ะ
พลอยรู้ใช่ไหม
พลอยทราบดีค่ะพลอยทราบดี
เออเพราะหลายคนเป็นห่วงเราในช่วงที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
เรื่องแบบเออเรา ผอมลงด้วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคนก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะเกิดจากสาเหตุนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ก็ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะก็เดี๋ยว
เอาที่สะดวก
ทำไมเงี่ยหูฟังเลยล่ะ
เออ
<laughs> ก็ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะก็ตอนนี้ก็ก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
แล้วก็เลย
ก็อยากจะพูดว่าไม่ happy ค่ะแต่เราพลอย happy ค่ะ
คุณพลอย ก็เก่งกับคุณพลอยเหมือนกันค่ะ
ฮะ
เออ
อะไรอ่ะ
ไม่ก็หลายอ่ะถามตรงไหนคนก็แบบว่าเออตอนนี้ status เราเป็นยังไงบ้างกับหัวใจเรานะตัวของพลอยเอง มันโอเคไหมกับชีวิตนะวันนี้เราอ่ะ
ฮะ
มันโอเคกับชีวิตเราใช่ไหมครับวันนี้ อืม โอเคแล้วใช่ไหม อืมขอบคุณที่ทุกคนเป็นห่วงเรา
ค่ะ
เรายืนเราสัญญาว่าเราจะไม่ต้องทำให้ทุกคนเป็นห่วง เพราะคุณบอยเข้าใจไหมว่าในไอจีคนเข้าไปเมนเราเป็นห่วงเราตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจค่ะก็ก็ขอโทษด้วยที่ ไม่ต้องขอโทษดิขอบคุณ
ใช่ขอบคุณ
ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจ
เราไม่ได้ผิด โอ้ยอย่าทำให้เราสรวนสิเออแต่ขอบคุณยังไงเพราะว่าหลายคนเป็นห่วงเรากับ
จะขอโทษทำไมวะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็จริงๆแล้วก็ได้รับรู้ถึงความความห่วงใยของทุกคนนะนะคะเพราะว่าแบบทุกคนก็จะทราบดีว่าพลอยเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเออเวลาเราแบบ
อืมอืมอืม
นิ่งหายไปใน Instagram หรือ Social Media หรืออะไรอย่างเงี้ยว่าพลอยเป็นคนแบบ แบบเขาคงรู้ว่าพลอยจะแบบมีความกังวลหรือว่าไม่สบายใจอะไรบ้างก็ขอบคุณมากที่เป็นห่วงค่ะ รับรู้ได้ถึงความเป็นห่วงแล้วก็ความหวังดีของทุกๆคนนะคะพลอยก็จะพยายามเอาความหวังดีของทุกๆคนนั้นมาเป็นพลังบวกแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
ล่าสุดค่ะ TikTok เฌอมาลย์ FC ได้เคลื่อนไหวด้วยการโพสต์คลิปพลอยและโต้ง ทูพี พร้อมแคปชั่นว่าจบกันอย่างสมบูรณ์ในปี หกแปด แต่ที่ดูจะร้อนแรงก็เห็นจะเป็นคอมเมนต์ล่ะค่ะ ที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างเช่น ออกตัวแรงเกินตอนคบ และจากคอมเมนต์นี้ก็ทำให้แอดมินของเฌอมาลย์ FC เนี่ยเข้ามาตอบบอกว่า แล้วต้องแอบคบหลบๆซ่อนๆหรอถึงไม่ให้ออกตัว มารยาทควรมี เกิดมาไม่เคยเลิกกับแฟนหรอ แต่ถึงอย่างไรก็ตามค่ะ ก็ยังมีคอมเมนต์ดีๆเนี่ยเข้าไปให้กำลังใจพลอย เฌอมาลย์กันเยอะเลยทีเดียวอย่างเช่น ขอให้โลกใบนี้ใจดีกับพี่พลอย พี่พลอยมีค่ามากกว่าจะไปเฝ้าผู้ชายตามผับตามบาร์ตามเวทีคอนเสิร์ตค่ะ ขอให้มัมมีความรักที่ดีนะคะ จะจบอีกกี่ครั้งอย่างน้อยมันก็เคยเกิดขึ้นค่ะ